แต่แต่ก่อนก็เลี้ยงควายใหญ่ครับ ก็เฮ็ดไปสนามเฮ็ดไปหยังคือกันครับ แต่ว่าก็ยังบ่ได้ซ้ำเพิ่น
ครับ
ก็เลยหันมาเบิ่งตัวน้อยๆครับ
<laughs>
เลี้ยงควายน้อยลองเบิ่งครับ
มันมันแพงคือจังควายใหญ่บ่
อ่าควายแคระนี่บ่ครับ
ครับ
ควายแคระก็ราคาก็แล้วแต่โตครับ ไปก็ไปได้คือกันกับควายใหญ่ครับ
โอ้บ่ครับ
ตัวนี้ผมเอาไป ได้หกสนามครับ
โอ้แชมป์บ่ครับ
ก็ได้ ได้ถ้วยได้รางวัลทุกทุกสนามครับเอาไปมาแล้วหกสนาม
อืมครับ
ก็ไปได้แชมป์อยู่ไอ้ งานมุกดาหาร
สวัสดีพี่น้องคนเลี้ยงควายนะครับผมวันนี้ผมกับมาอยู่กับ ไอเที่ยงนะครับอยู่เที่ยงตรงฟาร์มนะครับพาพี่น้องนะครับมาเบิง พ่อพันธุ์ควายแคระหล่อๆนะครับผมพี่เที่ยงสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้พาพี่น้องมาเบิงพ่อพันธุ์เนาะ
ครับ
พ่อพันธุ์ควายแคระตัวนี้โอ้ถือว่า ลักษณะดีนะครับ พ่อพันธุ์ตัวหนาของเขาเนี่ยซื้อว่างนะครับผม
ซื้อเจ้าน้ำโขงครับ
ตัวนี้ซื้อน้ำโขงเนาะ
แมนครับ
ตัวนี้ ควายแคระชื่อน้ำโขงนะครับตัวนี้อายุจักปีนะครับตัวนี้
อ่าสี่ปีสองเดือนครับ
สี่ปีสองเดือน ตัวนี้ พ่อแม่เขาเป็นไอ้ตัวใดครับผม
พ่อเป็นข้าวเหนียวครับ
โอ้ข้าวเหนียว
พ่อเป็น ควายเผือกเป็นข้าวเหนียวแม่เป็นพุนซับครับเป็นควายแคระคือกัน
พ่อเป็น โอ้ครับ ตัวนี้นี่ได้ได้เขาเอาเขามาโดนหรือเปล่าครับตัวนี้
อ่าเพิ่งได้มาครับยังยังไม่ถึงปีครับ
โอ้ครับ ไอ้เที่ยงเว้าที่ไปที่มาให้พี่น้องฟังนะครับว่าเป็นยังไงมาจังไดค่อยมันได้มาเลี้ยง
ครับ แต่แต่ก่อนก็เลี้ยงควายใหญ่ครับ ก็เฮ็ดไปสนามเฮ็ดไปหยังคือกันครับแต่ว่าก็ยังบ่ได้ซ้ำเพิ่น
ครับ
ก็เลยหันมาเบิ่งตัวน้อยๆครับ
<laughs>
เลี้ยงควายน้อยลองเบิ่งครับ ก็เลยได้ได้เจ้าน้ำโขงนี่มาครับ
มันมันแพงคือจังควายใหญ่บ่
อ่าควายแคระนี่บ่ครับ
ครับ
ควายแคระก็ราคาก็แล้วแต่โตครับไปก็ไปได้คือกันกับควายใหญ่ครับ
โอ้บ่ครับ
ตัวนี้ผมเอาไปได้หกสนามครับ
โอ้แชมป์เหรอครับ
ก็ได้ได้ถ้วยได้รางวัลทุกทุกสนามครับเอาไปมาแล้วหกสนาม
อืมครับสนามไอ้ล่าสุดอยู่ไอ้ขอนแก่นได้ไปบ่
อ่าได้ไปครับ
โอ้ติดรางวัลมั้งครับตัวนี้
ได้ที่สามครับ
โอ้ครับ
ก็ไปได้แชมป์อยู่ไอ้งานมุกดาหาร
โอ้มุกดาหาร
ล่าสุดบางหันครับ
ล่าสุดตอนนี้ความสูงของเขาเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
ร้อยร้อยสิบครับ
ร้อยสิบเนาะ
แม่นครับเพราะว่าตะนอกเป็นไง
อ๋อครับ
แต่ไทยนั้นบ่ถึงครับไทยอยู่อยู่ร้อยหนึ่งนี่นะครับ
ครับ ควายแค่นี่เพิ่นลักษณะเพิ่นเป็นยังไงครับมันมันต้องเป็นคือจังควายใหญ่บ่
กะ
ลักษณะ
ย่อส่วนครับ
โอ้ย่อส่วนเนาะ
ก็เป็นเป็นควายใหญ่เป็นคือกันครับลักษณะคือควายใหญ่ทั่วไป
อืมครับ
แต่เขาย่อลงมาย่อลงมาให้หน่อย
ก็มีพวกอัตลักษณ์พวกลักษณะการยืน
แม่นครับกะมีครบมีครบคือกันครับอัตลักษณ์
อืมครับ
หน้าตารอคือกัน
โอ้ตัวตัวนี้รอเนาะ
ครับ
หน้าตารอยืนดีอัตลักษณ์ครบถ้วนนะครับหน้ารอหางเขาดีเนาะ
ครับ
อืมครับเนื้อดีครับตัวนี้งามแต่ว่าตัวนี้พ่อเขาเป็นข้าวเหนียวเนาะ
แม่นครับพ่อข้าวเหนียว
อืม ข้าวเหนียวตัวที่พ่อพันธุ์เผือกที่อยู่เชียงยืนบ่ฮึ
แม่นครับของหมอสารวุฒิ
หมอสารวุฒิเนาะอืมครับตัวนี้ผสมจริงคือผสมเทียมมาครับตัวนี้
แม่น ผสมจริงครับ
อืมครับ
ตัวนี้ผมสืบมาแล้วเป็นของไอ้เสียโอเจ้าของป่าวานฟาร์มนะครับ
อ๋อครับ
ที่อยู่เพชรบูรณ์เนาะ
อ๋อครับครับ
ที่ไปที่มาของเพิ่นเพิ่นก็สืบมาแล้วล่ะ
อืมครับ
แม่เพิ่นสูงร้อยหาเส้นครับ
เรื่องของความสูงนี่มีมีผลไหมครับในการประกวดคือมันต้อง
กะมีผลครับ
อ๋อมันมันต้องเตี้ยไหมครับ
แม่นครับแห้งแห้งน้อยแห้งดีแห้งน้อยแห้งแห้งเข่าตา
อืม
<laughs> พูดถึงก็ให้น้อยที่สุดแล้วครับแต่ว่ากล้ามเนื้อก็ต้องต้องดีคือควายใหญ่
อืมครับตัวนี้มีจุดเด่นยังไงครับจึงได้นำเขามา
อ่าตัวนี้บอกครับผมเห็นกะมันมันมันรอครับหน้าตาวงเขาอัตลักษณ์ครบ
อ๋อ
ครับกับมากในความรอเพิ่น
เห็นแล้วปุ๊บก็
แม่นครับ
ถึกตาต้องใจเอามาเลย
แม่นครับ
ตอนนี้รับผสมไหมครับตอนนี้
การรับผสมจริงอยู่ สองพัน บาทครับไปกลับ
สองพันบาทไปกลับเนาะมีมีสัมบ่ครับ
การประกันจนติดครับ
อ๋อจนติดเล่นบ่
แม่นครับ
อ๋อครับน้ำเชื่อ
น้ำเชื่อกะสิบสองหลอด หนึ่งพันห้าร้อย บาท
สิบสองหลอดหนึ่งพันห้าร้อยบาทโอ้ครับก็ถือว่าเกษตรกรจับต้องได้เนาะครับเนาะบ่บ่แพงครับ
แม่นครับ แม่นครับ ก็มีมีฝากฝากโครงการน้ำครับอยู่นี่
อ๋อครับแจ้งรายละเอียดได้เลยครับผม
ฝากโครงการกับผมคิดหนึ่งหมื่นบาท
อืมครับ
แต่ถ้าบ่ติดถ้าบ่ติดท้องผมจะบ่เอาเงิน แต่ผมจะเลี้ยงให้แค่สามเดือนครับ
อืมครับ
คือเขาโครงการสามเดือนนี่ถ้าบ่ติดก็คือ รับรับควายกลับได้เลยครับบ่บ่คิดเงินครับ
อืมครับเรื่องตรวจทองตรวจท้องนี่เจ้าของควายออกเองมั้งครับไม่ใช่ไหน
อ่า ผมจัดการให้เบิดครับ
โอ้เหรอครับ
ทั้งเลี้ยงทั้งดูแลให้ครับ
อืมครับ
แต่ว่าควายต้องพร้อมอีหลีครับบ่แม่นบ่แม่นควายควายน้อยควายต้องพร้อมผสม
อืมต้องตรวจเลือดตรวจหยังมาก่อนบ่ครับก่อนที่จะเข้ามาอ๋อครับ
แม่นครับแม่น
ครับตัวนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์นะครับที่อยากให้พี่น้องได้ทำความรู้จักกันนะครับ ตัวนี้ที่ผมเห็นก็ถือว่าลักษณะดีนะครับนะแสนรู้พร้อมนะครับควายตัวนี้เนาะเจ้าน้ำโขงเนาะ
ครับน้ำโขงครับ
บอกที่ตั้งฟาร์มนะครับผมอยู่ไส
อ่าบ้านเลขที่เจ็ดสิบสี่ครับหมู่แปด
ครับ
บ้านโนนชัยตำบลขมิ้นอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับผมมีเบอร์โทรติดต่อไหมครับผม
เบอร์โทรติดต่อกะศูนย์เก้าห้า หกหกหกสามสาม
ครับ
ศูนย์สี่แปดครับ
ครับนะครับถ้าพี่น้องสนใจนะครับอยากเข้ามาเบิ้งอยากเข้ามาชมก็ติดต่อไอเทียงเข้ามาได้นะครับผมตอนนี้ก็กำลังปรับปรุงฟาร์มแล้วก็มีควายหลาย
แม่นครับ
หลายตัวแล้วครับเนาะ
ตอนนี้กำลังไอขยายคอกเพิ่มเพื่อเพื่อรองรับไอ้ฝากโครงการครับ
อืม ครับผม